ช่วงฤดูน้ำหลากชุมชนติดแม่น้ำจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแทบทุกปี ชุมชนบริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย เขตเทศบาลอุบลราชธานี ซึ่งติดกับแม่น้ำมูล ก็ได้รับผลกระทบจากระดับแม่น้ำมูลที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากผลกระทบจากมวลน้ำที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งปริมาณน้ำฝนด้วย ส่งผลให้ประชาชนต้องอพยพสิ่งของไปอาศัยอยู่ตามบ้านญาติ หรือตามจุดอพยพที่หน่วยงานกำหนดไว้ และอาศัยอยู่บนถนน
อ๋อปีก่อนมันแรงปีนี้ไม่แรงค่ะท่วมก็ค่อยๆขึ้นไม่ค่อยแรง เออ อีก2-3 ปีมาแรงปีนี้ไม่แรงค่อยขึ้นค่อยขึ้น เออ
เก็บของทันไหมฮะ
เก็บทันอยู่ค่ะมันไม่แรง เก็บขึ้นบางคนแรงเขาก็เก็บไม่ทัน บางคนเงินรู้จักเขาขึ้นมาเขาก็เก็บก่อนขึ้นมาข้างบนปกตูข้างบน บางคนเขาว่ามันไม่ท่วมแรงดอกเขาไม่เก็บทีนี้มัน2-3 วันมันขึ้นแดงเขาอยู่ข้างล่างมันต่ำใช่ไหมล่ะ เออ นี่ขึ้นมาเลย2-3 วันท่วมข้างล่างน่ะ ขึ้นมา2-3 วันมันแดงพอขนของทหารมาขนช่วย มาทำตูบช่วยปีนี้ไม่เหมือนปีก่อน เขามาช่วย
อันนี้อยู่มาได้กี่อาทิตย์แล้ว
อันนี้มาอยู่ข้างเพื่อนไป2 อาทิตย์ เพื่อขึ้นมา
อันนี้เรามันเว้นไปปีหนึ่งใช่ไหม
ค่ะเวทปีหนึ่ง
ปี 55ไม่ท่วม
55 55ไม่มีน้ำไม่ท่วมท่วมข้างล่างข้างล่างที่ว่าอยู่ใต้มูลนั่นใกล้มูลเขาท่วมอยู่อันป้ามันอยู่สูงมันไม่ท่วม
ปีนี้
ปีนี้ท่วมค่ะท่วมหมดเลย ข้างวัดในวัดก็ไปก็ท่วมนะในวัดเนี่ยหาดสวนสุขก็ท่วม
แล้วจะอยู่นานไม่นานมันอยู่ตรงอะไร
น้ำเหรอ
คือจะต้องอยู่ตรงนี้อีกนานไหมอ่ะ
ต้องรอน้ำมันลงมันขึ้นถ้าลงเร็วก็เลยกลับบ้าน กลัวน้ำทั้ง เขาจะมาอีกข้างบนเนี่ยมาอีก
ป้าสถิตสารพันธ์ ชาวชุมชนดีงาม อำเภอวารินชำราบ ซึ่งชุมชนติดกับแม่น้ำมูล ก็จำเป็นต้องอพยพครอบครัวมาอาศัยอยู่บนท้องถนน โดยเธอเล่าว่า แม้มวลน้ำจะไม่มากเท่ากับปี 2554 แต่น้ำก็เพิ่มปริมาณเร็วมาก จนเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านแทบไม่ทัน
เป็นไงปีนี้น้ำขึ้นเร็วช้าไงครับ
เร็วแบบเร็วเลย3-4 วันรวดหมด
เหมือนกับปีก่อนๆไหมครับ
ปีก่อนๆยังช้ากว่าได้ปีนี้เร็วกว่า ใครๆก็ว่าน้ำไม่มีน้ำไม่มีก็พากันเฉยอยู่ ก็ไม่รีบพอนี้ทีนี้ก็มันมา4 วัน3 วัน4 วัน
แล้วเก็บข้าวเก็บของทันไหม
รวดหมด ทันอันอยู่ข้างล่างก็มีจมน้ำก็มีตู้ตี หลายใบอยู่ มันเอาขึ้นยาก ก็ปล่อยเลย เอาแต่เสื้อผ้าพอใช้มา
เปรียบเทียบกับปี54เป็นไง
54เยอะกว่า ปีนี้น้อยกว่า
แล้วคาดว่าจะอยู่อีกนานไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่นี่เขาว่ามันเบาๆลงแล้วน้ำ กว่ามันจะ ลดได้ลงก็โอ้ยอีกเป็นเดือนนะมั้ง เผื่อมันจะแห้งเผื่อมันจะ เที่ยวลงไปได้
อยู่ตรงนี้อาหารการกินห้องน้ำห้องท่าเป็นไงบ้างครับ
ห้องน้ำก็ ไปเข้ากับเขาอยู่ที่โรงกรมที่ดิน น้ำท่าเขาช่วย ให้ดีอยู่จ้ะ ข้าวคืออาหาร
อาหาร พอมีคนเอามาให้ใช่ไหม
จ้ะมีจ้ะ อาหารก็พอได้กินอยู่เอาข้าวมาแจก
อะไรที่ลำบากตอนนี้ครับ สิ่งที่ลำบาก
สิ่งที่ลำบากก็ห้องน้ำมันคนมันเยอะไปเข้ากับเข้ามันก็ มันไม่มีห้องน้ำแถวนี้
ขณะที่พี่ประทีปใจบุญ
สีเกตแล้วอะไร ลงมานี่
ชาวชุมชนท่าโบงบัง
แล้วบ้านพี่สูงระดับไหน
ชุมชนลุ่มต่ำติดแม่น้ำมูล
น้ำที่บ้านสูงระดับไหน
บอกว่าปีนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเร็ว
สูง
ชุมชนโบงบังเป็นพื้นที่ลุ่ม
ถึงหน้าอกไหม
น้ำจะท่วมก่อนและลดทีหลังชุมชนอื่นๆ
โอ้ย กาย
พี่ประทีปยังบอกอีกว่า
มากกว่า ท่วมหัวเลย
แม้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้น
กายอีก
โอ้ท่วมเลยท่วมหัวอีก
แต่ยังมีชาวบ้านบางคนที่ยังไม่อพยพออกมา
ตอนนี้อพยพออกมาหมดยัง
เรืออยู่เจ็ดหลัง
ทำไมเขาไม่ออกมาครับ
บ้านเขาสูงเฮ้ย
มีชั้นสองอยู่กัน
ครับมีชั้นสอง
แล้วของพี่อพยพมาหมดทุกคนยัง
ยัง อันนี้ก็อยู่ชั้นสองเลยกัน อันนี้ว่าเตรียมไว้เฉยๆ
เตรียมจะมาสร้างที่พักข้างบน
เตรียมไว้
มันน้ำจะขึ้นอีกใช่ไหม ตอนนี้ลำบากอะไรที่สุดครับ
เรื่องน้ำ
อาหารการกินเป็นไง
มัน กินแต่มาม่า ปลากระป๋อง
เปรียบเทียบกับปี54มันเป็นไงมันเยอะกว่าหรือน้อยกว่า
54ที่เยอะกว่า
คาดว่าปีนี้ จะนานไหม
วันนานอยู่ สูสีกันครับปี54อยู่
อันนี้บ้านริมน้ำเป็นอย่างนี้ทุกปีอ่ะ
ทุกปีอ่ะ
มันมีทางแก้ไหม
ไม่มีหรอก
ต้องทำไงทำใจอ่ะ
ทำใจอ่ะ ท่วมทุกปี
ส่วนใหญ่ทำไมคนเขาไม่อพยพออกจากบ้านกันนะ
เขาชินแล้ว เขาว่าอย่าออกไป เล็กน้อยกูยังเท่ายัง
แต่ของพี่เนี่ยเตรียมอันนี้มาเตรียมแล้วจะมาสร้างที่พักมีที่พักยังอ่ะ
โอ้ มีแล้ว
เตรียมสังกะสีเตรียมผ้าใบมา
อืม มุงเนี่ยก็แอมก็เสร็จแล้ว
แต่ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ไม่ยอมออก
อืม อันนี้ไม่เห็นไว้เฉย
น้ำท่วมอาจจะเป็นปกติของชุมชนพื้นที่ลุ่มต่ำติดแม่น้ำ แต่หากมีแผนการจัดการน้ำให้เป็นระบบ อาจจะบรรเทาปัญหาไม่ให้หนักจนเกินไปได้ การอพยพหนีน้ำอาจจะเป็นความคุ้นชินของชาวชุมชนติดแม่น้ำ แต่หากเป็นไปได้ พวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ต้องอพยพออกจากบ้านจะดีที่สุด ทีมข่าวเฉพาะกิจ fmtv รายงาน